เปิดสภาแล้วอะค่ะ
เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องที่ยังดำเนินการอยู่โดยต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เราต้องเจอกับสถานการณ์โควิด ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า ปัญหาหลายเรื่อง ประเทศเนี่ยมันมีปัญหาหลายด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทุกด้าน ก็สามารถทำควบคู่กันไปได้ ผมไม่อยากให้เกิดความเข้าใจว่าประเทศกำลังมีปัญหาโควิดและจะมาแก้รัฐธรรมนูญทำไมไม่แก้โควิดให้จบก่อน ความจริงถ้าทำได้ หลายปัญหามันทำควบคู่กันไปได้โควิดเราก็ต้องแก้เศรษฐกิจก็ต้องแก้แต่ว่าปัญหาการเมืองก็ต้องทำควบคู่กันไปหนึ่งในปัญหาการเมืองคือการแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญในส่วนประชาธิปัตย์ยังเดินหน้าต่อไปไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นที่ผ่านมาเราทำจนกระทั่ง สุดทางแล้วนั่นก็คือว่ายังยืนยันนั่งลงมติ เห็นชอบในวาระที่สามในสภานะครับ ชัดเจนว่าเราทำจนสุดความสามารถแต่สุดท้ายมันก็ตกไปเพราะเสียงเรามันไม่พอเรามีแค่ห้าสิบเสียง แต่ว่าการเดินหน้าแก้รายมาตราก็จะต้องเดินหน้าต่อไปเมื่อแก้ทั้งฉบับไม่ได้ซึ่งขณะนี้ยกร่างเสร็จแล้วหกร่างแล้วก็นำเสนอไปยังภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนาซึ่งทางโน้นก็จะมานั่งคุยกันพอดีติดโควิด อีกไม่กี่วันก็คงได้คุยกันเมื่อเปิดสภาก็คงได้มีการตัดสินใจร่วมกันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ในแนวทางที่เห็นหลักการตรงกันเบื้องต้นว่าควรแก้ไขรายมาตราหลักประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนว่าต้องเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นไม่ใช่แก้โดย ถอยหลังเข้าคลองถ้าอย่างนั้นก็ไม่แก้ดีกว่า
อย่างของ พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ในมาตราไหนที่เราพอจะเห็นด้วยกับเขาได้ไหมคะ
ก็ต้องดูว่า มาตรานั้นนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นหรือไม่ แต่ถ้าถอยหลังเข้าคลอง ไปร่วมก็กลายเป็นทำให้ ประชาธิปไตยมันยิ่งติดลบหนักเข้าไปทำให้รัฐธรรมนูญติดลบหนักเข้าไปอีก ประชาธิปไตยก็ติดลบหนักเข้าไปอีกด้วย นะครับมันจะต้องบวกขึ้นคือเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นหลักประชาธิปัตย์ชัดเจนตั้งแต่ต้นนะผมประกาศตั้งแต่วันแรกที่เป็นหัวหน้าพรรค ยังไม่เปลี่ยนนะ นะครับ